เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดนะ หลายๆคนเลยนะที่สอบถามเข้ามาที่บ้านมหามนตราทุกวันเลยบอกว่าอาจารย์รับทำเสน่ห์รับผูกหุ่นคุณไสยหรือเปล่า อาจารย์จะบอกนะว่าการทำเสน่ห์ผูกหุ่นคุณไสยมนต์ดำอาจารย์ไม่รับทำนะแต่อาจารย์เนี่ย ให้พวกเราเนี่ยทำด้วยตนเองเพราะอะไรเพราะจิตใจของพวกเรานั้นนะเป็นจิตใจที่มีความรักเราจะรู้ว่าใครที่มีความรักกับเราเรามีความรักกับใครและการทำด้วยตนเองเป็นการทำแบบที่ไม่เกินกรรม อาจารย์จะใช้วิธีการนะให้พวกเราใช้วัตถุมงคลเสริมเสน่ห์ด้านความรักยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะให้คนที่เรารักเขาคิดถึงเราแบบเป็นธรรมชาตินะไม่ใช่แบบมนต์ดำนะให้เราใช้ตะกรุดยันสั่งรักแบบนี้เนี่ย เอาพกพาไว้ ใกล้ๆตัวแล้วตอนกลางคืนเนี่ย เอาวางไว้ใต้หมอนนะนึกถึงหน้าคนที่เรารักให้ชัดเลยนะใจเขารักผูกพันกับเราฝันถึงเราคิดถึงเราเหมือนกับที่เป็นธรรมชาติเขานั่นแหละคือเป็นการเสริมทำให้เขามีจิตใจที่คิดถึงเรามากกว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเอาแบบอย่างแรงเลยหลายๆคนบอกว่า ใช้อิ่นหมื่นมนต์น่ะที่มีลักษณะของ การมีของวัตถุมงคลเสน่ห์เรียกทรัพย์ทั้งหลายอยู่ในนี้แล้วก็เอาวางไว้ใต้หมอนใต้ที่นอนทำให้คนที่เรารักเขารู้สึกว่าอยากจะมาหาอยากพบเจอเป็นการรู้สึกเป็นการกระทำแบบเป็นธรรมชาติรู้สึกว่าเออคิดถึงมันเป็นธรรมชาติแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่สุดละที่พวกเราสามารถที่จะทำได้แล้วก็ทำด้วยตนเองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเองเรามีความชื่นชอบเรามีความรักในตัวที่เป็นคนคนนั้นเองนี่คือสิ่งที่เป็นไสยศาสตร์สายขาวสามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองนะดังนั้น ตอบคำถามชัดเจนว่าให้อาจารย์มาผูกหุ่นคุณไสยมนต์ดำไม่มีนะหรืออย่างเต็มที่เลยบอกอาจารย์ช่วยเสริมให้หน่อย เสน่ห์ความรักที่อยากจะให้คนที่เรา นึกถึงอะเขาคิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขาบ้างอันนี้ถ้าจะพอทำได้บ้างอะนะให้เราส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์เนี่ยจุดเทียนที่เรียกว่าเทียนอินราคะเทียนอินราคะเนี่ยเป็นเทียนที่อาจารย์ทำขึ้นมานะ ให้พวกเราเนี่ยส่งชื่อสกุลมาอาจารย์อธิษฐานจิตน่ะจุดให้พวกเราแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยจิตนิ่งดีแล้วอยากจะจุดด้วยตัวเองให้อาจารย์ส่งไปให้พวกเราจุดก็ได้ขณะที่เราจุดเทียนนี้เราก็ขณะที่ไฟลุกใช่ไหมเป็นช่วงเวลาไม่กี่นาทีเราอธิษฐานจิตให้ดีนึกถึงคนที่เรารักแต่หลายๆคนบอกอยากให้อาจารย์จุดเทียนให้ก็ส่งชื่อสกุลมาได้เช่นเดียวกันนี่นะคือลักษณะของวัตถุมงคลหรือพิธีกรรมที่อาจารย์เนี่ยแนะนำว่าไสยศาสตร์สายขาวทำแล้วเนี่ยเกิดแต่ความสุขความสำเร็จไม่ทำอันตรายใครและได้ผลดีในระยะยาวและทำให้พวกเรามีความที่เป็นความสุขความรักแท้เวลาที่ใช้วัตถุมงคลเวลาที่จุดเทียนแรกๆอาจจะรู้สึกสนใจด้วยพลังของวัตถุมงคลแต่หลังๆเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติออกมาจากตัวเขาเองและนั่นแหละเราจะได้พบกับความรักที่สุขสมบูรณ์และยั่งยืนตลอดไปขอให้ทุกคนมีความรักที่สำเร็จที่มีความสุขทุกๆคน